เป็นภัยสังคมแก๊งปาหินที่เมืองสุรินทร์มาอาละวาดอีกแล้วค่ะล่าสุดปาหินใส่เจ้าของอู่ซ่อมรถนะคะแต่ยังเคราะห์ดีค่ะที่เจ้าของอู่ซ่อมรถรายนี้เขาขับรถไม่เร็วเลยไม่ได้รับบาดเจ็บมากนี่เป็นข้อมูลจากผู้ใช้ Facebook มิตรภาพมอเตอร์รัตนบุรีเล็กค่ะโพสต์เล่าเหตุการณ์ที่เขาแล้วก็ภรรยาเจอแก๊งปาหินใส่กระจกหน้ารถช่วงเวลาตีหนึ่งของวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาตอนนั้นบอกว่าขับรถจากถนนรัตนบุรีมาถึงบ้านน้ำเขียวแต่ว่าขับเลยสะพานมาประมาณ สิบห้า เมตรก็มีก้อนหินขนาดใหญ่เลยนะลอยมาจากฝั่งขวาแล้วก็โดนนี่คุณผู้ชมในภาพค่ะไปโดนที่ปัดน้ำฝนก่อนที่ปัดน้ำฝนหักก่อนที่จะกระเด็นมาโดนกระจกรถนะคะเคราะห์ดีที่ไม่ได้ขับเร็วกระจกก็เลยไม่ได้แตกเจ้าของโพสต์ก็คือนายพลากรบัวเงินอายุ สามสิบสี่ ปีค่ะเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถมิตรมอเตอร์เขาก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่ากำลังจะขับรถกลับบ้านพอมาถึงจุดเกิดเหตุก็เห็นว่ามีก้อนหินขนาดใหญ่ลอยมากระแทกหน้ารถโดนก้านปัดน้ำฝนหน้ารถด้านขวาหักเลย
ครับ
แล้วก็ยังโดนกระจกหน้ารถด้วยแต่
ครับ
อืม
ว่าโชคดีที่กระจกไม่แตก
นั่นน่ะ
น่ะโชคดีมากนะ
โชคดีที่ไม่แตกทะลุเข้าไปนะ
เนี่ยโอ้โห
ใช่เนี่ยคุณผู้ชมให้ดูภาพกันก่อนค่ะก้อนหินก้อนใหญ่ขนาดนี้ค่ะคือเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยสังเกตเห็นว่ามีกลุ่มคนประมาณ สองถึงสาม คนยืนจับกลุ่มกันอยู่ทางฝั่งขวามือของถนนที่เขาขับผ่านมาแต่ก็ไม่ได้จอดรถลงไปดูนะคะเพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายเนื่องจากตอนนั้นตีหนึ่งแล้วไงเป็นเวลากลาง
ครับ
อืม
คืนนะคะไปฟังเสียงของคุณพี่พลากรกันหน่อยค่ะ
ตอนนั้นผมก็คือตกใจมากก็คือไม่ไม่ไม่ได้จอดดูนะครับ แต่แต่ผมมั่นใจว่าเป็นคนอ่ะปาหินมาสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนครับเส้นทางบ้านน้ำเขียวเส้นทางเส้นท่าตูมนะครับก็ใช้รถระมัดระวังกันด้วยนะครับเพราะว่า เหมือน มีอะไรหลายๆอย่างอาจจะมีพวกวัยรุ่นหรือเปล่าก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงยามวิกาลคือดีแล้วนะที่คุณพี่เขาไม่ได้จอดรถเพราะเราไม่รู้ว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดเขาจอดรถแล้วลงไปดูมันจะเกิดอะไรขึ้น
เราไม่รู้เลยว่าคนก่อเหตุเขาต้องการอะไรหนึ่ง
ครับ เออ
อืม
คึกคะนองเฉยๆหรือสองเขาปามาเพื่อให้เราจอดแล้วลงไปดูแล้วเกิดการโจรกรรมขึ้นมาทำยังไง
ค่ะ
อืม
อืมคืออะไรก็เกิดขึ้นได้เขาก็เลยนำเรื่องนี้มาโพสต์ในโลกออนไลน์แต่ว่าล่าสุดเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้ไปแจ้งความค่ะ
เอ้า
แต่ต้องการจะนำเรื่องนี้มาโพสต์เตือนภัย
ครับ
โพสต์เตือนภัยคนที่ขับรถผ่านเส้นทางดังกล่าวให้เฝ้าระวังกันเป็นอย่างดีนะคะก็ขับจากรัตนบุรีนะมาถึงบ้านน้ำเขียวระยะทางเนี้ยต้องระมัดระวังข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่ก็เหมือนกันผู้สื่อข่าวเราก็ลงไปพูดคุยนะคะชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
อืม
อืม
ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์มีแก๊งปาหินอาละวาดเพราะว่าเมื่อหลายปีก่อนก็เคยเกิดเหตุลักษณะนี้มาแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เหตุการณ์ครั้งนั้นนะคะทำให้ผู้ที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์โดนหินปาใส่หน้ารถตกถนนเสียชีวิตเลย
ครับ
ตำรวจก็ต้องตามจับตัวคนร้ายมาค่ะแล้วคนร้ายเนี่ยอ้างว่าที่ทำไปเพราะเมา
ตอนนั้นเนาะ
ตอนนั้นตอนนั้น
เมาแล้วก็ทำไปเพราะว่าคึกคะนอง
ค่ะ อืมเหตุการณ์เมื่อหลายปีที่แล้วนะคะเขาก็เลยต้องนำเรื่องนี้มามาเล่าสู่กันฟังว่ามีแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆ
ก็ต้องระมัดระวัง
ค่ะ
โอ้โหอันตรายนะดึกดื่นค่ำคืนด้วยนะฮะ
ใช
ครับ
่